สวัสดีค่ะ อิสรี หิรัญคงประเสริฐค่ะ รหัส สองศูนย์ศูนย์แปดสามหนึ่ง ค่ะ ปัจจุบันอยู่ หลักสูตรพระสัทธรรมหนึ่งค่ะ การเข้ามาครั้งแรกค่ะ ได้เข้ามากับครอบครัวค่ะ ครอบครัวพามา ก็ปฏิบัติมาเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าตัวเองอ่ะนิ่งขึ้น ก็คือจิตเรารู้สึกว่านิ่งขึ้น อะไรที่เข้ามากระทบ เรารู้สึกว่ามันไม่มีแรงกระเพื่อมเท่าไหร่ค่ะ ถามว่ารู้สึกไหม รู้สึกแต่ว่าวางได้ค่ะ ก็คือพอเราเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะมีความรู้สึกว่า ความนิ่งเยอะขึ้นละเอียดขึ้น ความอยากความ เอ่อ อยากได้อยากมีอะไรเงี้ยค่ะ มันลดน้อยลง คือ คืออยากได้ไหม อยากได้ แต่ว่ามันทอนออกไปได้ค่ะ ไม่ ไม่ต้องไปวิ่งเพื่อแสวงหามา ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเข้าสู่ เส้นทางมรรคผลนิพพาน ก็จะปฏิบัติแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งจิต ก็คือทุก ทุกวันนี้ค่ะ มันมีช่องทางโซเชียลหลายช่องทาง แล้วก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาอยากเรียนรู้ เพราะว่าศาสตร์เนี่ยเป็นสายลืมตา แล้วก็ปฏิบัติได้ตลอดเวลา มันเป็นแนวทางที่สะดวกสำหรับชีวิตของวัยรุ่นสมัยนี้ แล้วก็ชีวิตการปฏิบัติงานทำการทำงานของของ ปุถุชนคนธรรมดาค่ะ มันสะดวกสำหรับ เด็กวัยรุ่นด้วย แล้วก็ผู้สูงอายุด้วย เพราะว่าไม่ต้องเดินทางไป เพียงแค่ใช้จิตใจที่มุ่งมั่นและแน่วแน่ในการปฏิบัติ คิดว่าทุกคนสามารถไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ